เฮ้ยยายชื่ออะไร
ชื่อยายละไมสุดใสดี
ยายละไมสุดใสดี
จ้า
อายุกี่ปี
อายุ11
อายุ 81
6 โอ้ย7 81
81 ปีอยู่บ้านเลขที่
1/1
หมู่
หมู่ 2
บ้าน
บ้านลำดวน
โอ้ขอบคุณครับยาย
<laughs> จ้า
มาทำอะไรวันนี้นี่ไหนเลขขอเลขหน่อย
รินที่ไรน้องอมรินด่าข้าวเฮ้ยอมริน ครับครับ โอ้เร็วคลังไป
ยังไม่ไปเลยอ่ะ
เออเก่งจังเลย อันนี้คือ
ถ้ามันหยุดก่อน
กลัวโควิด สมอมาสแกน
อสมมาสแกนหรือมากิน
สแกนเหนื่อยให้กิน
อันนี้ เหนื่อยแล้วค่ะทั้งวันแล้ว ใช่ เออจะได้37.5ไม่ได้
ยำหอยค่ะ
เอาใหม่อีก
คุณผู้ชมนะครับนี่ก็เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างข้างใน เลขโอ้ย
ยาว ก็เห็นแต่41นั่นแหละเนาะ
ข้างบนน่ะ
ข้างบนไหน41
นั่นแหละ414แล้วก็มี1ข้างล่าง
414กับ1ข้างล่าง
ว่าข้างบนนั่น41ข้างล่าง แล้วมันมีข้างหนึ่งด้วยนะข้างหลังนั่นน่ะ
เห็นเป็น41
3 7
เลข2 8เลข7
จ้ะเหมือนกันไหมนี่ก็เลข2เลข8เลข7
ไหน
เนี่ย
เลข6ไทยนี่เลข
6ไทย
โอ้เลข6ไทยมี6ไทยด้วย
7กี่บ้านเลยนะ เป็นอย่างเงี้ย ให้สี่
ได้ยังครับป้าเลขอะไรบ้าง
ได้เลข
เลขห้า
7ได้เลข2ได้เลข6จ้ะ
มีอะไรบ้างครับ ขออีกครั้งหนึ่ง
มี2มี 7
สอง มี7
มี6
มี6
จ้ะ
2 7
7
6ใช่ไหมครับ
ก็ถูกแน่ๆนะ
ถูกแน่ๆเลย
ขออนุญาตถามนิดนึง ครับว่า เป็นจอมปลวกที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ รู้ว่าวันนี้ป้ามาได้ตัวเลขไปถ้าว่าป้ามีโชคมีลาภจะมา อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
มองคนนั้นน่ะมองคนนั้นเลยน่ะ มองที่ตอนถ่าย
เป็นเลขอะไร
เดี๋ยว เลขห้า
เลขอะไรครับ
ไหนตรงไหนเลขห้า นี่เลขห้าตรงนี้
อ๋อ นี่เห็นเป็นเลขห้า
ไม่ของฉันเหมือนของฉันเห็นคนละที่กันเองอ่ะ มันเยอะอีกดูอีกตัว
มาด้วยกันใช่ไหม
มาด้วยกันค่ะ
บ้านคนละบ้าน
อยู่ปราสาทค่ะ
อ๋ออยู่ปราสาท297
เออพี่เห็นนะคนอื่นเห็นเหมือนพี่ไหมเออ พี่เห็น
อ๋อตรงกับบ้านเลขที่เลยใช่ไหมครับ
พี่ก็เลยว่าเออจะลองเสี่ยงดู
อ๋อ
ไปข้างหน้าเลยเยอะแยะเลยก็ที่รออยู่ ไม่ในกระเป๋า
จอมปลวกที่ ว่าเกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์ครับ
มันก็ก้ำกึ่งนะไม่แน่แต่ว่ามันก็เหมือนว่ามีพระพุทธรูปอยู่แล้วอาจจะมีปลวกขึ้นหรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยเป็นรูป พอวันนี้มันมา
ครับคือ
แต่จะว่าเป็นตอไม้มันก็ไม่ใช่เนาะ
คุณพี่บอกว่าเหมือนกับทั้งธรรมชาติแล้วก็
ใช่ค่ะ
น่าจะ
ว่ามีเป็นอยู่นานแล้วแต่มีคนไม่เคยเห็นแล้วคนนี้พอเขาขึ้นพอเขา ไม่ใช่
อาจจะแกะด้วยหรืออาจจะปั้นหรือ
ดินร่วงไปมันก็อาจจะเป็นอย่างนี้
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างทั้งฝีมือมนุษย์ และก็ธรรมชาติผสมกัน ทีนี้ก็คือ ถ้า คุณพี่ได้โชคได้ลาภไป แต่ถ้าถูกหวยถูกอะไรยังจะกลับมาเหมือนเดิม
นะก็พี่อยู่ตรงนี้เอง
อ๋อ
มาเล่นกับเขาไป
นู่นเลขเอ้ยนู่นเลขห้าเนี่ย นู่นมือก็ได้นู่นเลข บนเสียน
เบญจวรรณค่ะ
เบญจวรรณ นามสกุล
พุทธเหียงค่ะ
พุทธเหียง
ค่ะพุทธเหียง
อายุ
29 ปี
29 ปีอยู่
อำเภอปราสาทเนี่ยนะคะ
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านนิคมซอย2ค่ะ
อ๋อนิคมซอย2
ตำบลบ้านพลวงค่ะ
บอนพลวงโอเค ขอบคุณจากเสร็จเราก็เดินทางออกตามเส้นทางนี้นะฮะ ตัดคลิปลง
ที่ว่ามันเป็น ออกเลขข้างหน้ามัน
เขาได้เลขอะไร
ประปรายค่ะ
ประปรายโอ้สบายคนขายลอตเตอรี่แล้วถ้าประปราย
แล้วแต่มองเห็นค่ะ
แล้วแต่มองเห็น
ไม่ได้ไปมอง
พรุ่งนี้รู้ผล
พรุ่งนี้เวลา16เลขโอ้ย9
591
591
591เต็ม
591
แม่น
นุ
ยชูอ๋อชู
165หรือเปล่า
นะมือ
เดินนะครับ
เขาก็มีการจุดธูปขอตัวเลขนะฮะ ไหนเขาดูหน่อยเขาดูหน่อยเขาได้เลขอะไร
591
591นี่อู้มาแบบไหน591ซื้อตอนนี้เลยบ่
ซื้อตอนนี้เลยครับ
ซื้อตอนนี้591เนาะโอ้ เอาแล้วทำไม9เป็นเลข5ตลบ
งอไม่ตลบเจ๊
9ตลบ9ตลบนะฮะ